สวัสดีครับ ผม B425 Degree ครับผม และตอนนี้เราก็อยู่ที่ เซ็นทรัลเวิลด์ จะไปช็อป 425 Degree กันนะครับ หลายคนจำได้ว่า เอ๊ะ ผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ แล้วทำไมยังจะต้องไปที่ช็อปอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าจริงๆ เนี่ยเรามีจัดอีเวนต์พิเศษนะครับ มีการตกแต่งโซนใหม่ขึ้นมาที่ช็อปนะครับ ซึ่งเป็นโซนอะไรไปดูกันทุกคน คือหลายคนอาจจะพอทราบกันแล้วว่าเราเนี่ยมีทำคอลเลกชันพิเศษร่วมกับทางดิสนีย์เป็น Lilo and Stitch ถูกไหมครับ จริงๆ เรามีคุยกับทางดิสนีย์ไว้ตั้งแต่วันแรกแล้วครับว่าถ้าเกิดเรามีโอกาสได้ทำเนี่ยเราอยากเอาพื้นที่บางส่วนของช็อปเราเนี่ยมาตกแต่งเป็นธีมใหม่นะครับ ทางทีมงานได้มีการเนรมิตห้องนี้ขึ้นมาเป็นธีมของ Lilo and Stitch ซึ่งบอกเลยว่าเอาใจแฟนๆ Stitch อย่างมากนะครับมันน่ารักมากๆ เดี๋ยวยังไงทุกคนลองเข้าไปดูกันนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดู ซึ่งก็คือห้องนี้นั่นเองนะครับก่อนหน้านี้มันจะเป็นห้องที่แบบใส่เคสเมดเบอร์ก้าเคสสเปซถูกไหมครับ ตอนนี้โดนเนรมิตใหม่มาเป็นธีมของ Lilo and Stitch ซึ่งจริงๆ ถ้าใครแอบสังเกตนะ จะเห็นรอยเท้าของ Stitch เนี่ยค่อยๆ ย่องๆ เดินๆ เข้ามาที่ช็อปและเดินเข้ามาที่ห้องนี้อีกทีหนึ่งรวมไปถึงว่าห้องนี้เนี่ยทางทีมนะครับตอนออกแบบก็มีการคิดถึงตัวธีมที่เราตั้งตอนดีไซน์เคสนะครับว่าเราอยากเล่าเรื่องราวของ Lilo and Stitch ผ่านเคสคอลเลกชันหนึ่งดังนั้นธีมห้องเนี่ยถ้าทุกคนสังเกตดีๆ จะมีทุกฉากของเรื่อง Lilo and Stitch นะคือถ้าทุกคนมองขึ้นไปข้างบนเนี่ยก็จะเห็นเป็นอวกาศนะครับ และบริเวณตรงนี้ครับมันมีกระจกที่เป็นโทนสีชมพูอยู่แล้ว ก็เล่นเป็นธีมเหมือนแบบฮาวายพระอาทิตย์ตกอีกทีหนึ่งนะครับเหมือนต่อจากท้องฟ้าไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับคือจริงๆ Stitch ที่เราจะเห็นที่เนี่ยมันจะเป็นบุคลิกของ Stitch ที่จะอยู่ในคอลเลกชันพอดี มันก็จะมีความ weird but cute เป็นท่าน่ารักน่ารัก หรือว่าจะเป็น Stitch แบบ Experiment 626 มีความซนๆเกเรนะครับและจริงๆอันที่สำคัญมากนะครับที่แบบคุยกับทางทีมว่าอยากให้มีมากๆ ก็จะมีอย่างลิโลออกมาด้วยเป็นลิโลกับ Stitch เพราะคอลเลกชันของเราเป็นคอลเลกชันที่ทำเอาใจแฟนๆ ทุกคนก็คงอยากจะเห็นลีโลมาอยู่กับ Stitch ด้วยกัน ผมรับประกันเลยว่าแฟนคลับ Stitch จะต้องชอบอย่างแน่นอนนะครับ มันสวยแล้วมันน่ารักมากทุกคน คืออันเนี้ยยังตรงธีมของช็อป 425 อยู่ว่าแต่ละโซนเนี่ยเราอยากจัดแบบบรรยากาศและธีมให้แตกต่างกัน แต่นั้นห้องเนี่ยเหมือนโดนออกแบบมาให้กับดิสนีย์ไปแล้ว บรรยากาศของห้องนี้มันเลยเป็น mood และโทนของ Stitch ทั้งหมด แต่ไฮไลท์สำคัญจริงๆก็คือเคสนั่นเองนะครับผมเคสคอลเลกชัน Stitch ที่ทุกคนได้เห็นกันไปนะครับ ตัวเนี้ยตอนที่โชว์อยู่ปัจจุบันจะเป็นของตัว Solidi แต่หลังจากนี้จะมีของแบรนด์ iFace กับแบรนด์ Morph ตามมาเติมให้ดูกันอีกทีหนึ่งซึ่งตรงเนี้ยทุกคนจะได้มาดูตัวจริงกันนะว่า หลังจากเห็นรีวิวแล้วเนี่ยเคส Stitch ที่บอกว่าสวยนักสวยหนา แล้วทุกคนดูสิ มันสวยมากเลยทุกคนยิ่งใส่แบบแท่นเข้าไปอย่างเงี้ยคือมันเห็นแบบคุณภาพของงานปริ้นนะครับ ทุกคนสามารถดูตัวจริงกันได้ มีกิมมิคเล็กๆ ที่ทางทีมเขาอยากใส่ให้ดูนะ เขาบอกว่าปุ่มมันเล็กอ่ะเขาเลยไปหาแว่นขยายใส่มาให้ จะได้เห็นปุ่มชัดๆ ต้องบอกว่า display ตัวเนี้ยทางทีม 425 ออกแบบกันเองนะทุกคน คือจริงๆอ่ะออกแบบลายของตัวเคสเสร็จก่อน หลังจากนั้นเราก็ออกแบบตัว display ที่จะสามารถ match กับลายออกมาได้ดี display ตัวเนี้ยถ้าใครเคยเห็นตัวคอนเทนต์ของตัว Stitch จะเป็น display แบบเดียวกัน มันก็จะมีลูกเล่นในเรื่องของตัวไอติม สายรุ้งโทนสีชมพูที่จะ match กับเคสมากๆ หรือแม้แต่คอลเลกชันเนี่ยที่จะเป็น Experiment 626 ธีมตัวเนี้ยก็จะเป็นธีมในเรื่องของตัวอวกาศ จะมีอุกกาบาตโทนสีน้ำเงิน ที่มันจะ match กับตัวสีของตัวเคสมากๆ หลายคนน่ะไม่เข้าใจตรงนี้นะว่าเคสตัวเนี้ยซื้อไปไม่ได้ให้เลือกนะ ได้หมดเลย ตัว display ตัวนี้ก็เหมือนทำหน้าที่ช่วยอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจด้วยว่า 1 กล่องคุณจะได้หมดนี่เลยนะ และยังมีปุ่มอีกด้วยนะครับ และตรงนี้นะครับจะเป็นโซนที่ทุกคนจะได้จับตัวจริงนะครับ ผมว่าส่วนหนึ่งที่สต็อกมันหมดนะ เพราะมันมากองกันที่นี่หมดแล้วนะครับ ใช้ตัวอย่างได้เปลืองมากๆ แต่เนี่ยเป็นจังหวะที่ทุกคนจะได้แบบลองจับงานตัวจริง ดูความคมของงานสไตล์คอนเซปต์ของร้าน 425 ว่าเราดูจากออนไลน์ดูผมรีวิวแล้วชอบมาที่เซ็นทรัลเวิลด์ได้จับได้ลูบได้คลำได้ดูตัวจริงนะครับ ทุกคนมีตรงนี้ นี่มันเป็นตัวรายละเอียดสินค้าเวอร์ชั่นพิเศษนะครับ เป็นเวอร์ชั่นที่จะมีน้อง Stitch ขึ้นมาด้วย ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด นี่ดีไซน์คนละอย่างด้วยนะ โอ้เสียเวลากันมากเลยนะครับ ชิ้นนี้ไม่ขายนะทุกคน ชิ้นนี้มีโชว์แค่ในร้านนะครับ ขายแต่เคสอย่างเดียว มาลองสัมผัสงานมาลองถอดสวมดูได้ว่าแบบถ้าใส่กับเครื่องตัวเองจะเป็นยังไงนะครับ แต่รับประกันว่าสวยมากๆอย่างแน่นอนนะครับ จริงๆที่ทางทีม 425 ลงทุนทำห้องแบบนี้ออกมา คือมันไม่ได้มีผลกับตัวขายของขนาดนั้นแหละ เพราะเราขายออนไลน์ก็ได้ แต่เรารู้ไงว่าแบบแฟนๆดิสนีย์เวลามาดูตัวจริงก็เหมือนได้มาดูกิมมิคบรรยากาศห้องด้วย ซึ่งแบบมาดูแล้วทุกคนจะได้เก็บรายละเอียดมันจะมีความสนุกสนานเหมือนเวลาเราไปเดินแบบดิสนีย์ store ในดิสนีย์แลนด์อะไรแบบนั้นอ่ะและอยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะเรามีซ่อนกิมมิคไว้เยอะมากเลยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละอย่างให้ดู แต่แก้ตอนเราเปิดร้านอะบอกแล้วใช่ไหมว่ามันจะมีรอยเท้า Stitch นะครับที่ตัวเนี้ยจะพาเดินเข้ามาในร้าน ซึ่งจริงๆ รอยเท้าเนี่ยจะโดนแทรกไว้ที่ต่างๆเลยนะ พอเข้ามาในห้องเนี่ยก็จะมีรอยเท้าเดินบนหาดทราย ตรงเก๊ะนะครับปกติมันจะเป็นบอกว่าเปิดอ่ะจะเปลี่ยนเป็นอุ้งมือ Stitch ทั้งหมดเลยเป็น open นะครับและเนี่ยเป็นอะไรที่ทางทีม 425 อยากจะเล่นกันตั้งนานแล้ว ถ้าเรามีอีเวนต์หรือกิจกรรมเนี่ยเราอยากทำกระจกที่ทุกคนอ่ะสามารถมาเซลฟี่ได้ อย่างตัวเนี้ยเขาก็ใส่เป็นแบบกระโปรงแบบฮาวายถูกไหมแล้วถ้าเกิดเราถ่ายเงี้ยมันก็ถ่ายเป็นธีมประมาณว่าฮูล่าฮูล่าได้อะไรอย่างนั้นนะครับ ทุกคนก็มาเซลฟี่กันได้เล่นกันหน่อยนะ ทางทีมแบบตั้งใจทำให้มากเลย ตัวนี้มีแฮชแท็กด้วยนะ ฝากแท็กด้วย เราจะได้ช่วยแชร์ใส่ story 425 อีกทีนึง เราก็รู้แหละว่าทุกคนที่ร้าน 425 ไม่ใช่แบบแฟนคลับ Stitch ทั้งหมด เราไม่ได้ถึงกับเนรมิตทั้งร้านกลายเป็นร้าน Stitch แต่ว่า Stitch เนี่ยเนื่องจากมาบุกไงมันก็จะแบบแอบมาปรากฏตัวตามตำแหน่งต่างๆ เหมือนมาป่วนว่างั้นเถอะ อย่างเช่น ที่บริเวณโลโก้ร้าน 425 ตรงเนี้ยเราก็จะมี Stitch มาห้อยโหนตรงเนี้ยเหมือนว่าแบบมายุ่งมาวุ่นวายอะไรเงี้ย แล้วก็หรืออย่างตรงเนี้ยที่ปกติเราใช้กล่อง 425 ที่เป็นกิมมิกร้านตกแต่งอยู่แล้ว ก็จะมีน้อง Stitch โผล่มานิดนึง เอ้ย แอคนี้นี่คลาสสิกเลยนะ ชิ้นนี้นะครับจะมีกระจกอีกอันหนึ่งที่ปกติจะเป็นคนเล่นเคสตรงนี้สามารถใช้กันได้ ก็จะมีลงแบบ Ohana means family นะครับ ผมว่าผมยังไม่ได้ประกาศใช่ไหม จริงๆ Ohana Means Family อ่ะคือคอลเลกชันสุดท้ายของ Stitch ที่เราจะออกกันที่เก็บอยู่ใน iFace นะครับ ดังนั้น iFace ที่จะเปิดตัวออกมาหลังจากเนี่ยจะเป็นแบบธีมตัวนี้นะครับ ที่บอกเลยว่ามันจะมาเชื่อมกับ Solidi แล้วภาพทั้งหมดเนี่ยจะสมบูรณ์อีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยว iFace ตัวจริงก็จะได้ดูที่ห้องตัวนั้นด้วยหลังจากที่แบบมันมากันเรียบร้อยแล้ว รอนะครับ อยากดูมากๆเลย
จริงๆเนี่ยพี่วีลืมไปอย่างหนึ่งหรือเปล่าว่าทีมงานเนี่ยเขาละเอียดมากแม้แต่ข้างนอกอ่ะก็ยังมีลายเลย
ใช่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 อันนี้ลืมจริงนะครับตัว
เดี๋ยวพาทุกคนไปดูหน่อยครับ
ได้เดี๋ยวพาไปตัวดีไซน์ไม่ได้มีแค่ในช็อปอย่างเดียว มันจะมีตัวจุดลับนะครับ เป็นจุดลับที่หลายคนอ่ะจะไม่รู้เพราะว่ามันอยู่นอกช็อปอีกทีนึงเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะฮะ จริงๆ ตรงหน้าช็อปอะเห็นอยู่แล้วผมอะชอบตัวนี้มากคุยกับทางทีมว่าถ้าเกิด Stitch อะมาอยู่ที่กระจกอะมันต้องมีบุคลิกที่มันเหมือนแบบไม่เหมือนคาแรคเตอร์ดิสนีย์ตัวอื่น มันก็เลยละเลงกระจกในทุกคนนึกออกป่ะเหมือนตอนในหลอดทดลองอะอันนี้กิมมิคดีมากทีมทำดีมากไฮไลท์ที่หลายคนอาจจะไม่รู้อยู่บริเวณนี้ครับ ตรงนี้เรามีตกแต่งด้วยภาพด้านหลังด้วยนะ ใครมองมาจากมูจิอาจจะเห็นมาได้นะครับ ก็เป็นคอลเลกชันต่างๆ แล้วก็เป็นน้องท่านั่งนะครับนี่ถ้าใครมองเข้าไปเนี่ยจะเห็นลีโลอยู่กับ Stitch ข้างในตรงขอบอีกทีหนึ่งใครเป็นแฟน Stitch หรือใครเป็นแฟนดิสนีย์อยากให้ลองมาดูกันจริงๆ ทุกคนจะรู้เลยว่าทีมเราแบบตั้งใจทำมากๆ ที่อยากจะให้ทุกคนแบบซึมซับบรรยากาศแบบนี้นะครับ ถ้าปกติคุณชอบไปดิสนีย์โซดิสนีย์แลนด์นะ ผมว่าเราแบบพวกเดียวกันลองมาดูกันได้ Love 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 เอาจริงๆผมว่าแบบการทำธีม Stitch ที่ช็อป 425 มันก็เหมือนแบบแสดงให้เห็นถึงคอนเซปต์ของเราว่าทำไมเราถึงอยากไปร่วมงานกับทางดิสนีย์หรือทำคอลเลกชันพิเศษอันนี้ออกมา เพราะจริงๆเคสปกติมันก็มีขายอยู่แล้วแต่เนี้ยเป็นแบบทางทีมงานของเราอ่ะไปเรียกร้องทางแบรนด์ให้ช่วยออกคอลเลกชันแบบนี้มาให้ เพราะจริงๆตามหลักเราทำให้แฟนๆนั่นแหละทำให้ลูกค้าที่มาเจอผมที่ช็อปอ่ะแล้วบอกว่าอยากได้คาแรคเตอร์จังเลย อันไหนขอฝากคอลเลกชันนี้กับห้องธีม Stitch ด้วยนะ โอ้ดีมตั้งใจมากทุกคนมาดูกันหน่อยนะ อยู่ที่ช็อป 425 Degree Central World ชั้น 4 ข้างๆมูจินะครับ ในตัวของสินค้าปัจจุบันจะมี Solidi แต่อย่างที่บอกไปนะครับ เดี๋ยวจะมีของแบรนด์ iFace แล้วก็ MOFT คอลเลกชันทั้งหมด Stitch นะครับจะมาปรากฏตัวที่ช็อปนี้อีกทีหนึ่งและถ้าใครอยากดูรีวิวละเอียดนะครับของ Solidi เรามีทำรีวิวไว้แล้วนะครับสามารถไปดูกันได้นะครับว่าเคสมันพิเศษยังไงมันแบบดียังไงสวยยังไงมีที่มาที่ไปยังไงก็ไปชมกันได้ ยังไงฝากกดดูกดติดตามไว้ด้วย ก็ยังไงขอฝากคอลเลกชันนี้นะครับมาดูมาช็อปมาซื้อไปในอ้อมอกของทุกคนด้วย และถ้าดูคอลเลกชัน Stitch และถูกใจนะครับยังไงก็ต้องที่นี่เลยนะครับ www.425degree.com รีวิวชัด คัดของดี สั่งง่าย สั่งไว ได้ของชัวร์ครับ เราก็ถือรอนะ นึกว่าจะมาเก็บ insert ที่กูก็ถือนิ่งเลย ไม่ต้องแล้ว